ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูน้ำจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สัตว์น้ำกันค่ะ ซึ่งสัตว์น้ำจะมีอะไรนั้น พร้อมกันหรือยังคะอ่าเด็กๆ เตรียมตัวค่ะนั่งให้ตรงนะคะ นั่งหลังตรงแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเรียนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในน้ำกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆเนี่ยดำน้ำลงไปจับสัตว์น้ำกันค่ะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ตัวแรกคุณครูจับได้กุ้งค่ะ กุ้งภาษาอังกฤษว่า shrimp นะคะ shrimp แปลว่ากุ้งค่ะ ต่อไปอ่าคุณครูจับได้หอย หอยภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ shell shell แปลว่าหอย ต่อไป เอ๊ะ ตัวอะไรเอ่ย นั่นคือปูนั่นเองค่ะ ปูภาษาอังกฤษว่า crab ต่อไป อ่า เป็นปลา ปลานีโม่ด้วย ปลาภาษาอังกฤษว่า fish fish ถูกต้องค่ะ ปลาค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะ เป็นม้าน้ำนั่นเองค่ะ ม้าน้ำภาษาอังกฤษว่า sea horse sea horse แปลว่าม้าน้ำนะคะเด็กๆ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ มีสัตว์น้ำเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะมีใครจำได้ไหมเอ่ยว่ามีสัตว์อะไรบ้าง อย่าลืมส่งคำตอบมาให้คุณครูดูเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คุณครูจะพาเด็กๆไปจับสัตว์อะไรอีก ติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย